มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมนูนี้นะคะก็จะพาทุกๆท่านนะคะ มาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ เป็นเมนูที่ทำกินง่ายๆ กินได้กินดีอร่อยอร่อยนะคะ ก็คือเมนู ลาบปลาดุกนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวทำลาบปลาดุกกันนะคะ นี่นะคะ นางเอกของงานนะคะ ก็คือปลาดุกนะคะ ปลาดุกเป็นๆเลยนะคะ เอามาหมักแล้วก็เอามาย่างนะคะ เพื่อนๆ ในระหว่างนี้เราก็จะย่างปลาดุกกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ง่ายๆนะคะ วิธีย่างปลาดุกก็ทุกคนก็ทำเป็นหมดแล้วนะคะ <laughs> พลิกไปพลิกมานะคะ จนหอมได้ที่สุกหอมกรุ่นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้ปลาย่างปลาดุกของเรานะคะ ย่างก็เสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ นี่นะคะ เอาออกมาใส่ถาดพักให้เย็นก่อนนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นะคะ นี่นะคะ กินกับลาบปลาดุกนะคะ สุดยอดเลยค่ะ มีลาบปลาดุกก็ต้องมีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวก็ต้องมีลาบปลาดุกนะคะ มาค่ะ ปลาตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาช่วยกันแกะปลาดุกนะคะ เอาก้างออกนะคะ เอาหนังออกนะคะ ใครไม่เอาหนังออกก็ได้นะคะ บางคนก็เขาก็จะไม่ได้ลอกหนังออกนะคะ เอาก้างออกให้หมดนะคะ นี่นะคะ ถ้าตามที่ร้านน่ะเขาก็จะเอาก้างตรงกลางออกเนาะ แข็งๆ แล้วก็สับไปเลยค่ะ สับไปทั้งตัวเลย สับไปทั้งคีบก้างเนี่ย มันก็จะละเอียดไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอาหนังออกนะคะ เอาก้างออกนะคะ หนังดำๆเนี่ย เอาออกให้หมดเลย <laughs> แล้วร้อนนิดนึงนะคะ มันก็จะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะเรามันยังไม่เย็นมากเนาะ เราก็ ต้องใช้ความพยายามในการ นี่นะคะ โอ้ยร้อนร้อน <laughs> เอาก้างออกให้หมดนะคะ แต่ได้เนื้อก็แกะเนื้อเอาก้างออกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สีสันน่ากินมากๆเลยนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาสับนะคะ นี่นะคะ สับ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 ไปเลยค่ะ ปงเปงปงเปง <laughs> กระรงปงเปงไปทั่วเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสียงดัง เสียงดังๆนะคะ สับให้ละเอียดเลยนะคะ ก้างที่มันติดมาเนี่ย มันจะได้ขาดนะคะ จะได้ไม่ ยาวมากนะคะ มันก็เป็นวิธีที่ ปลอดภัยอย่างหนึ่งนะคะ สับสับสับประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพักใส่จานนะคะ ใส่จานไว้ 1 จานนะคะ 2 ตัว 1 จานก็กำลังดีนะคะ เสร็จแล้ว มาค่ะ เราก็จะมาหั่นเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาว 2 ลูกนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยหอมแขกนะคะ หัวหอม หอมแขกก็ได้ หรือหัวหอมของเราปกติก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นหอมแขกนะคะ เราก็จะใช้ 1 ลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ กะเอาดูตามปริมาณของวัตถุดิบที่เราทำนะคะ เราใช้ปลาดุก 2 ตัวนะคะ นี่นะคะ ทุกคนใส่จานแยกไว้นะคะ ถาดเราก็ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยใบ เขาเรียกอะไรนะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ หั่น หอมมากๆเลยนะคะ ใบอันนี้ ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย อันนี้จะเป็นใบสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่ <laughs> สะระแหน่เราก็ได้มากำหนึ่งนะคะ เราก็ใช้หมดเลยนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันเก็บได้ไม่นานนะคะ มันก็จะเสียนะคะ เราก็ใช้ใบสะระแหน่หมดเลยนะคะ 1 กำ 1 จานนะคะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะคะ เพื่อนๆ หอมเลยค่ะ ใบสะระแหน่ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ 1 จานนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับ FC ที่รับชมนะคะ ติดตามเราโดยตลอดนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเอาปลาดุกที่เราสับๆแล้วนะคะ เอามารวนนะคะ มาจี่ให้มันหอมนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้มันแห้งมาก ก็สามารถใส่น้ำได้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โคเรโคเรนะคะ แต่สำหรับมื้อนี้นะคะ เราจะเอาแบบแห้งๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็ไม่ได้ใส่น้ำนะคะ คั่วคนไปโคเรโคเรนะคะ 1 จานนะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ 1 จานพอดีเลยค่ะ แล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ ให้มันเย็นนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ จะเอาไป ใส่ ยำอะไรนะ ลาบเลยก็ได้นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาลงมือทำลาบกันเลยนะคะ ลาบปลาดุกนะคะ หลังจากที่เราเอาปลาดุกลงไปจี่ในกระทะนะคะ รวนๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ หอมเลยค่ะ เอาไปลงใส่กระทะเนี่ย เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมของปลาดุกย่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวใส่เครื่องปรุงทุกอย่างที่เรามีนะคะ นี่นะคะ หอมแดง แล้วก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่นะคะ บีบมะนาว ใส่น้ำปลา <laughs> ปรุงรสตามชอบใจเลยนะคะสำหรับทุกคนที่ชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ก็สามารถปรุงตามที่เราต้องการได้นะคะ ตามด้วยข้าวคั่วนะคะข้าวคั่ว นี่นะคะพริกป่นนะคะพริกป่นใส่ตามปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามแต่ที่เราชิมเลยนะคะ เอาที่เราอร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะโอ้ยหอมมากๆเลยค่ะแซ่บๆนี่นะคะ ทุกๆคนน่ากินมากๆเลยค่ะโคเรโคเร <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันสักนิดนึงนะคะ ว่าจะถูกใจไหมนะคะ แต่ขอเติมน้ำมะนาวนะคะ มะนาวกับน้ำปลาสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เพิ่มความแซ่บนะคะ เพราะเราต้องกินกับข้าวเหนียวนะคะ รสชาติก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่ <laughs> พูดเสียงถูกไหมเนาะนี่นะคะ คนโคเรโคเรนะคะ มาค่ะ มาค่ะ เตรียมจานตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆหอมยวนยั่วจิตใจเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ ก่อนตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ ขอชิมรสชาติอีกสักทีนะคะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บโอเคเลยค่ะ มาค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ จานเราก็วางผักข้างเคียงไว้ให้นิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ สุดยอด เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูลาบปลาดุกของเรานะคะ อร่อยอร่อยถูกใจทุกคนเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ FC ท่านใดนะคะ สนใจวิธีทำลาบปลาดุกแบบบ้านเก๋ๆนะคะ สนใจทำได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ รับรองการันตีค่ะสำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะมีคลิปลงนะคะ ในการทำเมนูอาหารนะคะ หลากหลายเมนูนะคะ เป็นเมนูหวาน เมนูคาวนะคะ อาหารคาวพื้นบ้านนะคะของเรานะคะ สามารถทำตามได้นะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆ หากินได้ง่ายนะคะ เป็นเมนูตามฤดูกาลด้วยนะคะ นี่นะคะ หลากหลายวิธีนะคะที่เลือกชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ มาให้ทุกๆท่านได้ชิมได้ชมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC เก่า FC ใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิป และเป็นกำลังใจให้กับบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง FC ในประเทศและต่างประเทศ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again next time แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ